ฮัลโหลทุกคนวันนี้จะเป็นเจอรี่เชฟอีกแล้วนะวันนี้เรามาอัดช่วงเช้าเลยนะนี่ ก็เรามาเล่นแมวขาวนะทุกคนแล้วโหมดศึกโคลนนั่นเองนะโหแล้วมันโคลนกระบี่เจอรี่มาให้กู คือมันเลือกแมวขาวมาตัวที่เราเล่นไม่เป็นนะตัวนี้เล่นไม่เป็นเลยแล้วก็ตบหน้าหันไป1 EA จ้า แล้วก็ห้องนี้เป็นนมนะพยายามจำห้องนะเวลาคุณเล่นแมวพยายามจำห้องไว้ ว่าห้องไหนมีอะไรบ้าง กินนมก่อนจะได้เพิ่ม speed ในการไล่นะโอเคปะ มันไม่ได้เพิ่มขนาดนั้นนะมันเพิ่มแบบนิดหน่อยอ่ะมันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นหรอก คนด้านล่างเขาเก็บน้ำยานะเดี๋ยวเราไปเอาด้านนอกก่อน น้ำแข็งห้องนี้นี่ที่มีเก้าอี้ก็ไม่เอามาผูกนะ เพราะมันเป็นห้องอภิมหาสุดน้ำแข็งอะ เฮ้ยอะไรอะไร มาไหมแถวนี้ มาไหมวัยรุ่น มาไหมวัยรุ่นมาไหมวัยรุ่นแม่งตีไม่ได้อีก ได้แค่นี้ก็เอาวะโอเคปะ ชื่อ เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ยฮะ เออนะโอเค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 
A mouse is on site.
skin นี้มันก็ไม่ได้สวยมากหรอกนะแต่ว่าให้คะแนนความน่ารักก็10 เต็ม 10นะคือว่ามันสวยดีอะนะ แล้วกูจะพูดว่าสวยแต่มันก็ไม่ได้สวยมากไง ก็ไม่ได้เห็นสวยขนาดนั้นนะ
The mice
กระบี่เจอรี่ได้นำก้อนชีสคุกกี้ลงมาแล้วหนึ่งนะ จริงๆเราควรเอาการ์ดตะเด็กมานะเนี่ย <coughs> แต่ว่าเราใส่บังคับมาหนูที่อยู่ใกล้ๆเรามันจะ ค่อนข้างเคลื่อนที่ช้าเอาไว้เป็นสายไล่ <coughs> เหมือนแมวกรีดก็ได้ถ้าเราแบบกรีดเนี่ยหนูจะวิ่งหนีก็ยากๆอะ รอจังหวะกระโดดนั่นแหละ แดกนมต่อหน้าอีกเนาะ แดกนมต่อหน้าอีกเนาะ จะจุกให้ได้อย่างนี้หนูตัวเนี้ย เขาจะเอาเคาน์เตอร์มานะหนูตัวนี้เราดูทรงละ โอเคเข้าใกล้เข้าใกล้แล้วเขาจะกระโดดไม่ได้ เขาก็จะกระโดดเตี่ยก็อะไรเตี้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยจะไล่ตัวนู้นเออไปไหนวะ หนีไปแล้วใช่ไหม ยังกลับมาดันอีกหน้าด้านเกินละมึง หน้าด้านเกินละมึง
The mice have picked up
มันจะทำอะไรหรอ <laughs> มันจะฟันเราอ๋อมันจะฟันเรานี่เองก็ไม่ได้คิดว่าจะฟันกูนะไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อช่วยด้วยช่วยด้วยหนูโดนรุมแกงแม่งโดนรุมแกงงี้นะ คือจะรีบตีทำไมวะเมื่อกี้ เฮ้ยแม่งเราเล่นช็อตแปลกๆไปเลยไปเลยไปนั่งเก้าอี้ไกลๆก่อน เดี๋ยวตายหาหมดนะตายหาซะ ไปนั่งเก้าอี้ด้านล่างเลยนะลูก
Three wedges of cheese.
ปล่อยเขาดันชีสก้อนนั้นไปเลยนะเพราะยังไงตอนนี้กูก็แพ้แน่นอนนะเพราะกูเจอกระบี่เจอรี่ซึ่งเป็นตัวที่เล่น คือเจอแล้วมันน่าเกลียดอะกระบี่เจอรี่อะโคตรเกลียดเลยนะจริงๆมานี่ สวยสวยสวย มามามาเลยเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามา จุ๊บ ใส่ไปหนึ่ง เขาอยู่ในวงน้ำหอมเราได้เกวียบป่ะ เฮ้ยโชคดีไม่โดนลำคอมโบสุดท้ายเนี่ยโชคดีกดยกเลิกทันอ่ะ แล้วจะไปกระโดดทำไมเหียมั่ง จะกระโดดทำมะเขืออะไรวะเดอะเฮล จะส่งจูบตัวนี้ได้ ไปจูบจูบจูบไปจูบจูบมันจูบมัน แม่เตะเลย ตายสวยๆเตะเตะมันแตกแล้วมันแตกแล้วทุกคนมันแตกแล้ว โอเคมาลงมา ลงมาลงมา
They push through 4 edges of
คือเขาคิดว่าเขาจะเล่นอะไรได้ เดี๋ยวตรงนี้ก็ต้องล้มแทนอยู่ดีนะเราไม่ต้องซีเรียสโชคดีไม่รีบเก็บเมื่อกี้ อันนี้เขาน่าจะรอฟันซึ่งเราผูกตรงนี้ได้ ติดหนูยักษ์เห็นไหม มายืนบล็อกให้เพื่อนแบบนี้นี่ไม่ควรนะไม่ควรจะทำแล้วตัวนี้เวล3แล้วด้วยนะ ไม่โดนดาวแตกก็ดีแล้วแหละ <laughs> ไม่ต้องเล่น น้ำหอยไล่ก่อน ไหนหมดแล้ววะ ไอพวกตัวที่เลือดเหลือครึ่งนึงเนี่ยเราจะโดนตีน้ำหอมทีเดียวล้มมาตอนเนี้ย นะผมมันโหด โอเคเดี๋ยวเราไปด้านล่างด้านบนด้านบน ด้านบนหนึ่งตัวเนาะ ไม่ให้เล่นนะครับผมไม่อยากให้พวกคุณเล่นนะครับ อย่าเล่นนะครับขอร้องครับพี่น้องทั้งหลายตูม ตูมตูมน้ำหอมเบลสามครับโทษครับ ข้าเธอที่เขา กูเป็นเพน เฮ้ยจะอีหอย หอมไปไล่ก่อน คือเราเชื่อว่าเขาต้องมาช่วยอะแต่ว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาช่วยกันเยอะขนาดนี้นี่นะคะ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาช่วยกันเยอะนี่นะคะ อุ้ย มันใส่การ์ดอะ อีหนูตัวพวกนี้มันใส่การ์ดมาต้องโดนสักตัวแหละเนี่ยครูดาวเลยอย่างเงี้ยโดนแน่นอนนะ มันจะกินนมสู้อันนั้นเราอะ มันคิดว่ามันจะสู้ได้เหรอ สวย ล้มอยู่ดีอะมุมเนี้ยยังไงเขาก็ล้มอยู่ดีอะ ไม่กล้าเลยวะ วันนี้มันฟันเวล3ยังวะลืมอะไม่ได้มอง พวกตรงนี้ก็ได้ เอามึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมมึงจะอ้าวมาเอาเคาน์เตอร์มาโอเค เรารีบมากเลยเราโอเคเดี๋ยวปล่อยมันตายไปก่อน เราต้องไปไล่ตัวดันชีสนะ ซึ่งเอาที่เมื่อกี้เราผลักโต้กันพอดีเลย เป็นน่าจะเป็นทำไม่ได้ เขาดันชีสช้ามาก แล้วเขาระเบิดห้องนี้เป็นระเบิดคือเล่นยากอะ ห้องเคลียร์ไม่หมดกันมั้ง ถ้าหมอเวล3ตอนนี้คือถ้ามีหนูเข้ามาในวงเนี่ยก็น่าจะตายอยู่ดี คือเขาพยายามใช้ระเบิดเคลียร์น้ำหอมแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้หรอก เหมือนกับเอาอะไรมาให้เราเล่นอีกเนี่ย เป็นอะไรกันหมดเหรอจูบใส่อีกหนึ่งดิ สวย ไม่มีเล่นแล้วมีเล่นแล้วหนูไม่มีเล่นแล้วหนูไม่มีหนูไม่มีเล่นแล้วหนูไม่มีเล่นแล้ว อันนี้เอาเคาน์เตอร์มาไม่ต้องกลัวไป ต้องบินไปก่อนหนึ่งตัว โอเคเดี๋ยวอัพจูบมา ใช้ฉวยโอกาสดีมึงเนี่ยพวกมึงฉวยโอกาสดีจริงๆไอตัวนั้นคือระบำเวล3แล้วนะโหดมาก เราลงไปก่อนเลยแล้วกัน ชิมหอมปะ ชิมฉี่น้ำหอยวะ ไม่ติดสถานะน้ำหอมมาเมื่อกี้ ไอแย่งมุดค่ะ แย่งมุดค่ะอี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 ค่ะ มากินอะไรมา ขอลองหนได้ปะอุ้ยลอง ฉีดน้ำหอยไปก่อน โบ๊ะโบ๊ะสวยสวย ไม่เห็นกูสินะ บอกเลยว่าห้องนี้เป็นห้องที่หนูไม่มาตั้งแต่แรกอะ ได้อะไรดูสิชึบนี่วิ่งเร็วอะ ความสามารถสปีดโบ๊ทนี่เองนะ มันแตกกันแล้ว กูดาวเราเร็วเป็นพิเศษนะ นี่ ถ้ามียาสปีดโบ๊ทมานี้แล้วก็จะกูดาวเร็วเป็นพิเศษเนาะ โอเคส่วนหนูแม่งมีโอกาสโอ๊ยแม่ง น้ำยาสูบกับลิงกิ้งก้องว่ะ น้ำยาสูบลิงกิ้งก้องซะแล้วน้องก้องแกงในชีวิตเธอ นะกูพูดอะไรเนี่ยเอ้ย เป็นไรวะอันนี้เขาเป็นไรเอ้ากูตีให้ตายเลยแล้วกัน เรียบร้อยอีกคนนึงเขาก็ล้มแล้วนะ โอเคตอนนี้เกมเพจนรกแตกนะ ไม่ให้เล่นไม่ให้ช่วยทำไมอ่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วแมวชนะไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาคลิปไปปล่อยนะแล้วก็ จะเอาในส่วนของตัวคลิปที่เราอัดแมวส้มนะคือเราอัดไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ จะไปปล่อยเนาะเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยทุกคนดู เดี๋ยวเรา อ่ะกูลืมกดปิดคลิปดีกว่า <laughs> เออ